สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับใน My Free People ครับ สำหรับวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็เป็นวันแรก ไม่ใช่วันแรกหรอก หลังสงกรานต์เขาเริ่มตั้งแต่วันศุกร์ละ แต่ก็คง work from home กันนะครับ นะครับ ก็ สำหรับที่พระจอมเกล้าลาดกระบังที่ผมทำงานอยู่ก็ประกาศ ตั้งแต่ สิบหก เนี่ยถึง สามสิบ ก็ work from home กัน ทำให้เรานึกถึง เอ่อ เมื่อประมาณสักปีที่ผ่านมา ก็มีประกาศอย่างนี้ แล้วสถานการณ์ก็เป็นอย่างนี้ นะครับ ก็ ทำให้เรารู้สึกว่า โควิด หนึ่ง ปีผ่านไป ประเทศไทยอยู่ที่เดิมครับ จริงๆ ได้คำพูดนี้มาจาก คลิปของ ที่รายการ Hashtag อะ Workpoint Today ซึ่ง ซึ่งน้องเนมมั้งถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็ขึ้น เป็นไทเทลไว้ ผมก็เลยขออนุญาตหยิบมาใช้ แล้วก็พูดจริงๆ นะครับ ไม่ ไม่รู้จะว่ายังไง แล้ว แล้วก่อนหน้านี้ผม ผมพูดถึงเรื่อง เรื่องอะไรนะ หุบเขาแห่งคนโง่อะ เผอิญฟังชัชชาติพูด ฟังท่านชัชชาติพูด ท่านชัชชาติก็พูดถึงเรื่อง เรื่องของ ความรู้ความไม่รู้นะครับ การที่เราต้องคิดใหม่ นะครับ แล้วเขาก็โชว์นะครับ ไอ้ตัว โมเดลนะครับ ว่าเป็นยอดเขาของคนโง่ บางที คนโง่เนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับ จริงๆผมก็เจอคนแบบนี้อยู่รอบๆตัวเราเองนะครับ ส่วนตัว ส่วนตัว ส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมก็ มีสภาพความเป็นคนโง่อยู่ตลอดเวลา เผอิญผมเป็นคนที่รู้ตัวเองว่าโง่ไงครับ ผมก็เลยต้องหาอย่างอื่น นะครับ เข้ามาเสริมตัวเองเพื่อ เพื่อให้ เพื่อไม่ให้ตัวเองโง่ ก็คือการ เรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะครับ เพื่อจะนำไปสู่ความยั่งยืนนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ถ้าเกิดเรามาดูไอ้สภาพเนี่ย โควิด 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 เห็นแล้วเหนื่อย แล้วยิ่งวันนี้เป็น วันที่อิสราเอลประกาศไม่ต้องใช้หน้ากาก เมื่อกี้ผมฟังข่าวนะครับ อิสราเอลมีผู้ติดเชื้อ แปดแสน คน ถูกไหมครับ คือรู้ รู้สึกว่าประเทศเราเนี่ยจะเป็นประเทศที่หน้าหนา ไม่ใช่หน้าหนา หน้าบาง ขี้อวด ขี้โม้ ว่าเราสามารถจำกัดได้ดี มียอดผู้ติดเชื้อเป็นศูนย์ สามารถควบคุมได้ดี ผมว่าไม่ได้ตรวจหรอก ถูกไหมครับ ประเทศอิสราเอลมี คนอยู่ เก้าจุดสาม ล้านคน ติดเชื้อ แปดแสน คน ตายไปกี่ หกหมื่น คนมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถูกไหมครับ วันนี้เขาจัดการได้ เปิดประเทศอีกไม่นานก็จะเอาคนเข้าประเทศ อังกฤษ ผมจำได้ว่าคือผมไปอังกฤษเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับผมก็เห็นสภาพของคนอังกฤษก็ ชอบนั่งคุยกันอยู่ในผับ เที่ยงเที่ยงบ่ายๆคนในผับนั่งคุยกันมันทำอะไรคุยอะไรกันนักกันหนาวะ บางทีมันอาจจะไม่ใช่เวของผม ผมไม่ใช่ชอบผมไม่ได้เป็นผมชอบคุยนะแต่ไม่ได้ต้องออกไปคุยในผับหรือคุยอะไรกันอย่างนั้นนะ แล้วพอเกิดโควิดขึ้นปุ๊บโอ้โหเฮ้ย โดยนี้จริงๆแล้วมันเป็น nature ของคนทุกคนในโลกนี้ต้องมานั่งคุยกัน แล้วผมก็นึกภาพว่า ว่าเฮ้ย ประเทศมัน คนในโลกไม่ใช่ประเทศคนในโลกเนี่ยมัน มันจะอยู่ได้ยังไงถ้ามันไม่ได้คุยกัน ใช่ไหมครับแล้วเมื่อประมาณสัก สองสามวันที่แล้วเนี่ยลูกชายมันโทรมาจากอังกฤษ บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าไปลอนดอนเข้าไปทำไมลูกผมก็ถามปรากฏว่าลอนดอนเขาเปิดไงเปิดผับเปิดบาร์ลูกผมก็ กักตัวหรือว่าอยู่แต่ในห้องใน ที่บ้านที่อังกฤษเนี่ย ก็ต้องหลายเดือน นะครับไม่ไม่ไม่ใช่หลายเดือนหรอกประมาณสักเดือนเดือนกว่าๆเพราะอยู่เมืองไทยตั้งนาน แล้วไปอังกฤษตอนที่อังกฤษกำลังโหซีเรียสเลย แล้วก็ต้องกลับเข้าไปอยู่ในบ้านพอเปิดปุ๊บเขาก็คงพยายาม หาอะไรทำเออแล้วบอกเฮ้ยจริงเขาเปล่า คือเปิดผับเปิดบาร์ลูกชายผมก็ไปนั่งกินอาหารจีนอะไรอย่างเงี้ย เออ ในขณะที่ประเทศไทยตอนนี้ออกไปกินข้าวข้างนอกลำบาก ถูกไหมครับกลับมาเหมือนเดิมกลับมาอยู่ในสภาพเหมือนเดิมหนึ่งปีที่ผ่านมาประเทศไทยอยู่ที่เดิมหรือแม้แต่ในขณะที่ประเทศไทยอยู่ที่เดิมเนี่ยประเทศไทยบอกว่าประเทศไทยประสบความสำเร็จในการจัดการโควิด ผมว่าขี้โม้อ่ะอืมมันเป็นคนขี้โม้นะครับแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยนะแล้วก็แล้วก็ ทำตัวเหมือนเขาเรียกอะไรโครงสร้างของหุบเขาอ่ะไอ้ต้องต้องเอารูปของท่านชัชชาติมาดูอ่ะ คือคนที่ว่าตัวเองรู้แต่จริงๆตัวเองไม่รู้โอ้โหนั่นเป็นคือความโง่สุดๆนะเขาว่าเขาว่ากันอย่างนั้นนะ ผมก็ไม่รู้จริงๆนะครับ แล้วจริงๆวันนี้ก็ท่าน เจ้าสัวเจ้าสัวคุณธนินก็ออกมาพูดว่าเฮ้ยอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้วัคซงวัคซีนจัดการเถอะเออผมบอกเฮ้ยทำไมมันวัคซีนมันจะจัดการอะไรกันยากเย็นอย่างนั้น นะครับวัคซีนมันไม่ใช่เชื้อโรคนะมันไม่ต้องกักกัน ขณะเดียวกันถ้ามันเป็นวัคซีนเนี่ย นะครับอยู่ก็เอามาใช้คนเขาใช้กันทั่วโลก ทำไมอยู่ต้องมีกระบวนการอะไรต้องมาพิสูจน์ว่ามันใช้ได้ไม่ได้อันตรายหรือไม่อันตรายทั้งที่ตัวเองไม่ได้มีปัญญาในการผลิตวัคซีนสักหน่อย แต่มันพูดมาแล้วทั่วโลก เหมือนยาทั่วๆไปแหละ เออ ในภาวะคับขันเนี่ย ทุกคนก็ควรจะได้รับการฉีดวัคซีน ถูกไหมครับ ไปมาถึงแม้จะเปิดประเทศคนไทยไม่ฉีดวัคซีน ไอ้คนต่างชาติก็ไม่กล้ามา ผมว่า ถูกไหมครับ โหที่มัน มันน่าเหนื่อยมากๆเลยนะครับ น่าเหนื่อยมากๆเลย ถูกไหมครับ แล้วเสร็จแล้วคือ คือเรา เราต้องบอกว่า ดูเหมือนว่ากระบวนการวิธีการต่างๆ ที่ในการรับมือโควิดเนี่ย มันไม่มี foundation มันไม่มี principle มันไม่มีหลักคิด นะครับ แล้วจริงๆแล้วเนี่ย โหมีคนพูดอยู่หลายอย่าง อยู่หลายมุมแล้วมันขัดแย้งกัน โดยเฉพาะในเชิงสาธารณสุข นะครับ แล้วก็สภาพความเป็นผู้นำ สภาพความเป็นผู้บริหารจัดการประเทศเนี่ย ต้องจัดการกับไอ้ข้อมูลเหล่านี้ ที่มันเป็น information แล้วมันเป็น misinformation นะครับ เนี่ยพอเกิดปัญหาเกิดขึ้นว่า ถ้าเราคือโควิดในยุคหลังๆเนี่ย ผมเชื่อว่ามันมันมัน มันแตกต่างไปจากอื่น มันเริ่มประเภทแบบคนติดไม่มีอาการ ตอนแรกผมผมก็คิดว่าผมติดโดยที่ผมไม่มีอาการ แต่เสาร์อาทิตย์เนี่ยผมมีโอกาสไปตรวจ นะครับ ผมมีโอกาสไปตรวจแล้วแล้วพอผมไปตรวจปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดผมเป็นขึ้นมาโดยที่ผมไม่มีอาการ ผมต้องแอดมิทเข้าโรงพยาบาล ผมต้องวางแผน ถูกไหมครับ ทั้งๆที่ผมไม่มีอาการ ถ้าเป็นอย่างนี้นะ คือมันจะมีจำนวนผู้ติด ติดโดยไม่มีอาการ จำนวนผู้ติด ติดเพราะมีอาการ เนี่ย ถูกไหมครับ แล้วคุณก็บอกว่าใครติดปุ๊บเข้าโรงพยาบาลหมด เฮ้ย อย่างนี้โรงพยาบาลก็เต็มดีวะ เพราะบางอย่างมันไม่จำเป็น ถูกไหมครับ ถ้าเป็นอังกฤษเนี่ยนะครับ ผมถามลูกผม อังกฤษบอกว่า เฮ้ย เขาตรวจจำนวนทางเสร็จปุ๊บ เขารับผิดเทสอยู่สองครั้ง นะครับ ส่งชุดคิดมา แล้วคุณก็ส่งกลับไป เขาโทรศัพท์มาเช็คว่าคุณอยู่ที่บ้านหรือเปล่า นะครับ โทรไปที่อังกฤษ ลูกผมไม่รับ นะครับ เขาโทรมาที่บ้านเมืองไทยเลย ถามแม่ว่าลูกไปไหน อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดติดปุ๊บ เฮ้ย คุณก็อยู่ที่บ้านนั่นแหละ ถ้าติด รักษาตามอาการไป จนถ้าเกิดมันไม่ไอ้นั่นมากนัก นะครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วสุดท้ายเกิดอะไรขึ้น สุดท้ายไอ้คนที่ไม่มีอาการอ่ะ มันก็เข้าไปอยู่โรงพยาบาลสนาม แล้วก็ รูปที่เห็นก็คือ เขาไม่มีอะไรทำ เขาก็นั่งเล่นไพ่ เขานั่งเล่นเกม คุณจะให้เขาทำอะไรล่ะ ถูกไหม สุดท้ายเมื่อเช้านี้ผมเห็นเขาออกกฎใหม่ออกมาว่า สุดท้ายคนที่ติดโควิดแล้วไม่มีอาการ นะครับ อยู่บ้านได้ อ่ะ เห็นไหม เนี่ยผม ผมคิดว่าเนี่ยนะ ผม ผมคิดว่าเนี่ย ไอ้นี่แหละคือความไม่มีประสิทธิภาพแล้วความที่บริหารจัดการไม่เป็น ไม่น่าเชื่อนะครับ สำหรับ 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 เอ่อ รัฐบาลกระบวนการในระดับชาติที่ handle คนต้อง ห้าสิบหกสิบ ล้านคน คุณจะมาบอกว่าอิสราเอลเองอ่ะมีคนแค่ เก้าจุดสาม ล้านคน คนประเทศเล็กๆ จำนวนคนน้อยกว่าคนกรุงเทพประเทศไทยมี เจ็ดสิบ ล้านคนบริหารงานยากกว่า คุณก็บอกว่าเหมือนคนสิงคโปร์อ่ะ สิงคโปร์ประเทศเล็กบริหารงานง่าย ลองให้นายกสิงคโปร์มาบริหารงานเมืองไทยสิเนี่ยเราก็คิดคิดกันได้แค่นี้แหละครับ ผมว่าวันนี้ศักดิ์ศรีของความเป็นไทยมัน ผมว่ามันควรจะเลิกได้แล้วผมว่า ไอ้ที่จะมาอ้างว่า ทำอะไรก็เทียบเทียบว่าดีที่สุดในโลก ดีที่สุดในโลก คุณต้องถามว่าไอ้สิ่งสิ่งที่คุณทำมาจะดีไม่ดี คุณต้องถามประชาชน ประโยชน์สาธารณะที่เกิดขึ้น ไม่ใช่ว่าทำมาแล้ว โอ้โห มีคนชื่นชม ทั่วโลกชื่นชม เฮ้ย ประชาชน ลูกค้าของรัฐบาล คนที่เจ้าของประเทศ เขาไม่ได้ยินดียินร้ายด้วย เขาด่ากันทั้งประเทศ คุณจะไปอ้างว่า โอ้โห ทุกคนชื่นชม ต่างชาติชื่นชม ได้จัดอันดับ เฮ้ย ไม่ได้ประกวดนางงามเว้ย จิ๊บเป๋ง ถูกไหมครับ ไอ้เนี่ยแหละครับ คือ ความโง่เขลาอะผมว่า ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ก็พยายามจะพูดว่าในแง่ของการบริหารสาธารณะ อาจารย์ต่างๆก็มีมากมาย สถาบันพระปกเกล้า ทำเรื่องบริหารสาธารณะ การปกครองส่วนท้องถิ่น หรือแม้แต่ระบบไอ้ประชาธิปไตยเองก็ตามเนี่ย ถูกไหมครับ ยังตอบโจทย์ไม่ได้เลยว่าสุดท้ายอ่ะผลประโยชน์สาธารณะหรือว่าสิ่งที่เป็น indicator ที่สำคัญที่สุดก็คือผลประโยชน์ของประชาชน เช็คสิครับ ว่ามันได้ผลไม่ได้ผล ดีกว่าหรือไม่ได้ดีกว่า นะครับ ตอนที่ผมไปตรวจโควิดเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะ ถ้าเกิดคนเป็นคนธรรมดาเนี่ยนะ เขาเขาไม่ให้ตรวจนะ ถ้าเกิดเป็นตรวจภาครัฐนะ คุณต้องมีอาการ คุณต้องมีเคส คุณต้องมี incident คุณต้องมีความเสี่ยง บังเอิญผมมี story ของผม ซึ่งเป็นจริง ถูกไหมครับ แต่ถ้าผมเดินไปตรวจ เขาไม่ให้ตรวจนะภาครัฐ เพราะว่าค่าตรวจฟรี แต่ถ้าเกิดคุณไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชน สามพัน สี่พัน หรือ เจ็ดร้อย แปดร้อย ก็แล้วแต่ ไอ้พวกนี้คุณตรวจ ตรวจได้เลย ถูกไหมครับ แล้วไอ้ที่ประเภทแบบว่าเราติดน้อยติดน้อยอ่ะ เพราะคุณไม่เคยตรวจเชิงลึกเลย ผมยังนั่งนึกเลยว่าไอ้ตอนไอ้ทรัมป์อ่ะ โอ้โห ทรัมป์มัน เร่งตรวจอย่างมากมายเลย คนติดเป็นแสนเป็นล้าน อิสราเอล เก้าจุดสาม ล้าน ติด แปดแสน คน เขาไม่เห็นอายเลย แล้วเขาไม่เห็นจำเป็นต้องมาแคร์เลยว่า คุณจะจัดการดีหรือไม่ได้ดี แต่นั่นคือ fact นั่นคือความจริง นั่นคือสิ่งที่เขาจัดการ ผมไม่รู้ว่าคิดกันยังไง แล้ววันนี้หนึ่งปีผ่านไปประเทศไทยยังอยู่ที่เดิม ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นอีกสิบปีผ่านไปอีกยี่สิบปีผ่านไปจบยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีประชาธิปไตยไทยอยู่ที่เดิมหรือเราอาจจะมีคณะ บริหารจัดการประเทศอย่างเงี้ยคณะลุงลุงหรือคณะสืบทอดอำนาจหรือคณะมาจากรัฐประหารอะไรเงี้ยแบบเดิมๆหรือเปล่าก็ไม่รู้ประเทศไทยก็ยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่า แล้วมันจะพัฒนาได้ยังไงอย่าง มั่งคั่งมั่นคงยั่งยืนนะครับ อันนี้คือสิ่งที่คิดคือไม่รู้จะพูดยังไงแล้วผมว่าจริงๆมันมีกระบวนการวิธีการมากมายผมเชื่อว่าคนไทยมีคนเก่งเยอะ แต่ไม่น่านะผมว่าผมว่ามันเป็น ระบบบริหารราชการทีมบริหารที่แย่ที่สุดเท่าที่ ไม่รู้สิว่ามันมันผิดรูปแบบแต่เราก็ต้องยอมรับว่าบริบทของสังคมการเมืองต่างๆในโลกนี้มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้น เขาเองก็ไม่ได้หมายความว่าทำได้ไม่ดีแต่ว่า ไม่ได้ดีเท่าไม่สามารถรับมือได้ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง ถ้าเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนแปลงคณะผู้บริหารใหม่นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับใน My Free People ครับ